สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนทุเรียน แปลงสวย ทำเลดี ติดถนนลาดยาง ท้ายแปลงติดทานน้ำสาธารณะนะครับ มีทุเรียนให้ผลแล้วนะครับ ด้านบน บริเวณนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด ประมาณ แปดสิบ ต้นนะครับ ที่ให้ผลผลิตได้แล้วนะครับกำลังขึ้นลูกเลยนะครับ สวนก็จัด ระเบียบตัดหญ้าไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับ เขียวขจีเลย กำลังขึ้นลูกเลยนะครับ ปีนี้ก็มีทุเรียนไว้ทานไว้ขายได้เลย สวนนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคาทั้งหมด สิบห้า ไร่ เจ้าของขายยกเลยนะครับ สิบห้า ไร่ ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคาสามารถต่อรองได้นะครับ ยังพอพูดคุยต่อรองได้ กำลังขึ้นลูกเลยนะครับ ซื้อแล้วปีนี้มีทุเรียนไว้ทานไว้แจกเพื่อนฝูงได้เลยนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทอง แปลง นี้จะแบ่งเป็นสองโฉนดนะครับ ก็คือ จะอยู่ด้านบนแปลงด้านบนนี้ประมาณ สิบสอง ไร่เศษ แล้วก็ จะมีแปลงด้านล่างนะครับ อยู่ประมาณ สอง ไร่เศษนะครับ รวมกันแล้วสองแปลงก็ สิบห้า ไร่ ประมาณ สิบห้า ไร่นะครับ มีทุเรียนพันหมอนทอง แปลงบนนี้อยู่ประมาณ แปดสิบ ต้นนะครับ กำลังให้ผลผลิตเลย รูปแปลงก็ที่ลักษณะจะเป็นที่เทราดนะครับ คือด้านท้ายแปลงจะสูง แล้วก็ ด้านหน้าแปลงก็จะไล่ระดับลงไปนะครับ น้ำจะไม่ขังอยู่ในพื้นที่นะครับ กำลังขึ้นลูกเลยนะครับ ส่วนนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตัวสวนก็จะเข้ามาจากถนนสุขุมวิทประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นสวนยางพารานะครับ หรือถ้าจะต้องการปลูกทุเรียนเพิ่มก็สามารถจะจะปลูกได้เลยนะครับ ก็คือทั้งแปลงประมาณ สิบห้า ไร่ก็จะเป็นสวนทุเรียน ประมาณอย่างละครึ่งนะครับ ด้านหลังจะเป็นสวนยางพาราอีกประมาณ เจ็ด ไร่เศษนะครับ แล้วก็เป็นสวนทุเรียนอยู่ประมาณ เจ็ด ไร่เศษ ก็คือรวมกันแล้วได้ สิบห้า ไร่นะครับ กำลังขึ้นลูกเลยนะครับ ทุเรียน ต้นนี้ก็ค่อนข้างดกเลยนะครับ มีทุเรียน พันหมอนทอง เท่ากับทั้งแปลงมีเป็นสวนทุเรียนอยู่ประมาณเจ็ดไร่เศษ แล้วก็จะเป็น สวนยางพารานะครับ ประมาณเจ็ดไร่เศษ สวนยางพาราถ้าต้องการปลูกทุเรียนเพิ่มก็สามารถที่จะเอายางพาราออกใส่ทุเรียนได้เลยนะครับ เพราะว่าสวนนี้แหล่งน้ำก็แหล่งน้ำดีเลยนะครับ มี ท่อน้ำดิบจากเขื่อนประแสผ่านหน้าที่ดินด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านท้ายแปลงก็เป็นลำรางธารน้ำสาธารณะ แล้วก็มีสระน้ำอยู่ในพื้นที่ด้วย เดี๋ยวผมพาเดินชมทั่วๆสวนนะครับ ก็น่าเก็บไว้เลยนะครับ ราคานี้ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น เท่านั้น ราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองได้ด้วยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ติดถนนลาดยางตลอดหน้าที่ดินเลยนะครับ มี อย่างละครึ่งนะครับ เป็นสวนทุเรียนประมาณเจ็ดไร่เศษ แล้วก็สวนยางพาราด้านหลังอีกประมาณเจ็ดไร่เศษนะครับ สวนยางพาราด้านหลังก็สามารถที่จะเอายางออกพัฒนาใส่ทุเรียนเพิ่มเข้าไปเต็มสวนเลยเลยนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ก็คือ สวนด้านล่างข้ามถนน ลาดยางไปก็จะเป็นสวนแปลงสองไร่เศษนะครับ ส่วนนี้ด้านนี้นะครับ สองไร่เศษ ปลูกทุเรียนไว้ประมาณสี่สิบต้นนะครับ วางระบบน้ำมาให้เรียบร้อย แล้วก็ ท้ายแปลงก็จะเป็นธารน้ำสาธารณะนะครับ มีน้ำไหลบรรยากาศดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำดิบนะครับ ที่มาจากเขื่อนประแสนะครับ เอาไว้ช่วยเกษตรกรยามหน้าแล้งนะครับ อันนี้ ผมพาเดินลงไปที่ธารน้ำด้านหลังนะครับ แล้วก็ไปดูสระน้ำนะครับ ก็แปลงเล็กนี้สามารถที่จะซื้อแล้วก็สร้างเป็นบ้านพักหรือทำเป็นโฮมสเตย์รีสอร์ทได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังเป็นธารน้ำสาธารณะ ธารน้ำธรรมชาตินะครับ สามารถที่จะ ทำเป็นบ้านสวนหรือว่า บ้านพักตากอากาศด้านนี้ได้เลยนะครับ ใกล้ธารน้ำแล้วก็ ใกล้สระน้ำส่วนตัวของในสวนเรานะครับ ถือว่าเป็นสวนสวยราคาไม่แพงอีกสวนหนึ่งเลยนะครับ สามารถที่จะมาพัฒนาต่อได้เลย มีทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ที่สามารถให้ผลผลิตปีนี้ได้เลยประมาณอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ต้นนะครับ แล้วก็จะมีทุเรียนที่เพิ่งปลูกประมาณ เกือบเกือบปีนะครับ อยู่ประมาณ สี่สิบ ต้น แล้วก็อันนี้จะเป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำในโฉนดของเราเลย น้ำดีนะครับ ที่ผมพารีวิวนี่น้ำยังเต็มบ่อเลยนะครับ ทาน้ำดีแล้วก็ด้านหลังเป็นธารน้ำสาธารณะด้วยครับ มีน้ำยังมีน้ำไหล ตามซอกหิน เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ที่ธารน้ำด้านหลัง ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตครบนะครับ ผ่านหน้าที่ครบทุกอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นธารน้ำธรรมชาตินะครับที่อยู่ติดกับท้ายที่ดินของเรานะครับ ยังมีน้ำไหล อยู่ไหลผ่านซอกหินริม ในธารน้ำนี้อยู่เลยนะครับหน้าฝนก็จะมีน้ำเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะครับก็น้ำก็อาจจะน้อยลงมา สามารถที่จะมาขุดลอกพัฒนาทำฝาย น้ำล้นนะครับก็จะมีน้ำ ไหลอยู่ภายใน ลำธารนี้นะครับ สามารถที่จะมาพัฒนาแล้วสร้างเป็นบ้านพักอยู่ริมธารน้ำได้นะครับ เป็นส่วนที่ ถือว่า บรรยากาศดีเลยนะครับราคาไม่สูงด้วย อันนี้ผมพาบินโดรนชม บรรยากาศโดยรวมของสวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางลาดยางด้านล่างนี้ก็จะเป็นแปลงเล็กนะครับสองไร่เศษ ที่ติดธารน้ำด้านหลังแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นแปลงสิบสองไร่ฝ่านะครับ ด้านหน้าของแปลงสิบสองไร่ก็จะเป็นสวนทุเรียนที่ให้ผลแล้วนะครับประมาณ แปดสิบต้น แล้วก็มีบ้านพักคนงานให้หนึ่งหลังนะครับ ด้านหลังนู้นก็จะเป็นสวนยางพารา ประมาณเจ็ดไร่เศษนะครับ เท่ากับทั้งแปลงก็สิบห้าไร่นะครับเป็นสวนทุเรียน เจ็ดไร่เศษแล้วก็จะเป็นสวนยางพาราประมาณเจ็ดไร่เศษนะครับ สวนยางพาราถ้าไม่เอาไว้ก็สามารถที่จะ พัฒนาปลูกทุเรียนเพิ่มได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายของคนงานเวลาอีกสักสองปีเศษๆยางกรีดได้นะครับเราก็เอาค่าน้ำยางเอาไว้จ้างคนงานในการทำสวนทุเรียนให้เราได้นะครับ หรือว่าจะต้องการเป็นสวนทุเรียนทั้งแปลงก็สามารถจะรื้อยางพาราออกแล้วก็ปลูกทุเรียนได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมปรับที่ไว้ให้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับสามารถที่จะเอายางออกแล้วก็ใส่ทุเรียนได้เลย วางระบบน้ำเข้าไปก็ได้เลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสอง สองโฉนดนะครับรวมเนื้อที่สิบห้าไร่ขายยกแปลงที่ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับสามารถต่อรองได้ด้วยนะครับราคานี้ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับรบกวนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมีบ้านที่ดินลงก็จะได้เด้งให้ชมก่อนใครนะครับ ต้องการให้ไปรีวิวทำการตลาดให้ก็ยินดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ